สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการติดตั้งนะครับ Firewall Fortigate บน GNS สาม นะครับ แล้วก็วิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่ New Template นะครับ เลือกไปที่ Next นะครับ เลือกไปที่ Firewall เลือกไปที่ Fortigate นะครับ เลือก Next Next นะครับ เลือก Next นะครับ เบื้องต้นเนี่ยจะเห็นว่าบางส่วนเนี่ยของผมมีการติดตั้งไปแล้วนะครับ อย่างเช่นเวอร์ชันที่เป็นของ เจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กับ เจ็ดจุดศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับแต่เดี๋ยวผมจะสาธิตเป็นเวอร์ชันอื่นแทนนะครับ เลือกเป็นเป็นเวอร์ชัน หกจุดสี่จุดหนึ่งสอง นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยกดดาวน์โหลดนะครับ กดโอเคนะครับ เขาจะพาเรามาหน้าดาวน์โหลดนะครับของเฟิร์มแวร์นะครับ อ่ะตรงนี้จริงๆก็คือต้องต้องล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอินใครยังไม่มีก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับ <coughs> นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เลือกไปที่ วี หก นะครับ หกจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับเวอร์ชันเมื่อกี้เราจะเอาอะไรเวอร์ชันอะไรนะ หกจุดสี่จุดหนึ่งสอง ใช่ไหมอ่ะ หกจุดสี่ นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ หกจุดสี่จุดหนึ่งสอง นะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หาเฟิร์มแวร์ของเขานะครับ ที่เราจะเอาไปลงนะครับ เฟิร์มแวร์นะครับ ชื่อของเขาจะขึ้นต้นด้วย เอฟ จี ที นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน วี เอ็ม หกสิบสี่ เค เอ็ม เวอร์ชันหกนะครับ วี หก Booting สองจุดศูนย์จุดหก อันนี้นะครับ สังเกตดูง่ายขึ้นต้นด้วย เอฟ จี ที ลงท้ายด้วยนะครับ เค วี เอ็ม ดอท ซิป นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับนะครับ แล้วก็อีก Image อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ ตัว empty สามสิบ gig Q คิว ซี โอ ดับเบิลยู สอง นะครับ ก็เหมือนกันกดดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งจะขึ้นเป็นสีแดงๆนะนะครับ อันนี้ผมผมมีแล้วนะฮะขอข้ามขั้นตอนไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็รอเฟิร์มแวร์เขาดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับโอเค หลังจากดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ คลิกขวาแตกไฟล์นะครับ จะได้ไฟล์ตัวนี้เข้ามานะครับ อ่ะ โอเค เห็นไหม มันเป็นนามสกุล dot นะครับ dot คิว ซี โอ ทู นะครับ คิว ซี ดับเบิลยู โอ ทู นะครับ แล้วก็เลือกเป็น import นะครับ ไปที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ Import เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเห็นไหมครับพอ Import เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นว่า สีเขียวๆนะครับเราก็คลิกนะครับตรงที่ตัวของ Fortigate ตัวนี้นะครับแล้วก็กด next ตอบ yes นะครับ นะครับ เขาจะบอกว่านะครับ the template ตัวนี้นะครับ user จะเป็น admin password จะไม่มีนะครับให้เราเซตเอง set นะครับ เวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง ขึ้นไปนะครับแรมขั้นต่ำต้องเป็นสองกิกนะครับตัวนี้นะครับแต่ของเราเป็น หกจุดสี่ นะครับยังไม่ถึงกด finish ครับ โอเค นะครับเดี๋ยว เรามาลองนะครับ ลอง ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ะโอเค เอาเป็น เอาเป็นสวิตช์ธรรมดาแล้วกันนะครับ แอล สอง แล้วก็เว็บ ชิมแล้วก็ วี พี เอส สักตัวหนึ่งนะครับ ต่อสาย อินเทอร์เน็ตให้ออกเน็ตได้นะครับ เป็นพอร์ตสอง กิกะไบต์หนึ่ง นะครับ พอร์ตต่อไป ในส่วนของตัวนี้นะครับถ้าท่านใดอยากจะให้โชว์พอร์ตให้เลือก เอ บี ซี ตรงนี้นะฮะก็จะมีพอร์ตโชว์ขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลย ลอง run ดูนะครับ เดี๋ยวรอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย User เป็น admin password ไม่มีนะครับ กด enter นะครับอ่ะขอให้เราตั้ง password ใหม่ ผมขออนุญาตตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราจะเข้า เข้าตัว manage นะครับ เข้า config ของ Fortigate นะครับ ให้เราพิมพ์เป็น dns ไอ พี address แล้วก็ list เพื่อดู ไอ พี เขานะครับ โอเค ก็คือ ไอ พี ตัวนี้จะเป็น หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด สอง ห้า จุด สอง สาม นะครับ เห็นไหมพอร์ตหนึ่งพอร์ตหนึ่งนะครับ พอร์ตหนึ่งนะครับต่อนะครับ เราจะเข้า manage ผ่านขา WAN นะครับเลยหนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด สอง ห้า จุด สอง สาม สอง สาม สอง หนึ่ง นะ เมื่อกี้ สอง สาม ถูกแล้วโอเค เรายังเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเซตกันต่อนะครับ config system interface นะครับ edit port หนึ่งนะครับนะครับ edit port หนึ่งนะครับ set mode static fix ไอ พี ให้เขานะครับ ไอ พี address set ไอ พี หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด สอง ห้า จุด สอง สาม slash ยี่สิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็ set allow เอช ที ที พี เอช ที ที พี เอส นะครับ ping telnet เปิดเพื่อจะเข้า access นะครับ แล้วก็ end เดี๋ยวลอง access ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับได้แล้วใส่ password ลงไปนะครับโอเคนะครับเบื้องต้นก็เข้ามา access ได้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็น WAN WAN หนึ่งนะครับ อันนี้มันต้องแก้นะเป็นในส่วนของ set static มาเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ นะ ทีนี้เรามาเซตขาขาแลนต่อนะครับ ขาแลนเพื่อแจก ไอ พี ไปให้กับ ในส่วนของ client เรานะครับ เดี๋ยวเรามา start switch start client ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการ config ง่ายๆเบื้องต้นก่อนนะครับ เข้ามาที่แลนสองนะครับ alias ตั้งชื่อเป็น LAN นะครับ หรืออินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้แล้วแต่เรา ตามความเข้าใจของเรานะครับ ไอ พี ผมจะให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุด สองห้าสี่ นะครับ slash ยี่สิบสี่ บิต ก็คือเป็น gateway สองห้าสี่ นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นอ่า ดี เอช ซี พี Server นะครับผมจะให้แจกแค่ถึงแค่ ยี่สิบ ก็พอนะครับจากจุดจุดจุดสิบถึง ยี่สิบ ก็พอนะครับ แล้วกดโอเค นะครับ แล้วก็มาทำ static route นะครับ เพื่อให้ออกเน็ตได้นะครับอ่าเบื้องต้นเดี๋ยวเช็คก่อนนะ firewall เราออกเน็ตได้ไหมนะครับ execute ping นะครับ แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด เห็นไหมยังออกเน็ตไม่ได้นะครับ มา add ขา static route ก่อน อันนี้ให้เลือกขา gateway นะครับ ขา gateway ขา gateway เราจะเป็น ตัวที่เราออก อินเทอร์เน็ตนะครับ ขอดูก่อนนะ gateway ผมจะเป็น หนึ่งหนึ่งหกนะครับ ก็ใส่เลย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองห้าจุดหนึ่งหนึ่งหกนะครับ กดโอเค เรามา test อีกรอบหนึ่ง Excuse ping แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด อ่ะเห็นไหมพอเรา add static แล้วเสร็จปุ๊บออกเลยทีนี้นะครับอินเทอร์เน็ตออกแล้วนะครับ แสดงว่าตัวบล็อกเนี่ยสามารถออกเน็ตได้แล้วนะครับ นี้เรามาดูเครื่องลูกนะครับ เครื่องลูก เครื่องลูกเนี่ยจริงๆยังออกเน็ตไม่ได้นะครับเดี๋ยวเช็ค ไอ พี ให้ดูก่อน ไอ พี ดี เอช ซี พี นะครับเช็คก่อนว่าเขาได้รับ ไอ พี มาหรือยังนะครับ จากที่เรา config ให้เขาเมื่อกี้นะครับ ได้รับมาแล้วนะครับ ตั้งแต่จุดสิบจนถึง สองห้าสี่ นะครับ gateway สองห้าสี่ นะครับ ขอโทษทีนะครับ แล้วก็เมื่อได้รับ ไอ พี มาแล้วออกเน็ตได้หรือยังยังออกไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเค มา <coughs> นะครับ ไปที่ policy นะครับ policy policy firewall policy and object นะครับ policy firewall นะครับ คลิก create นะครับ เลือก LAN นะครับ อันนี้ตั้งชื่อนะครับ ให้เราจำได้ to internet นะครับ หมายความว่าขา LAN ออกไปขาเน็ตนะครับ อันนี้ outgoing นะครับให้เลือกเป็น LAN ภายในนะครับเอ่อ incoming ภายใน outgoing ก็คือขาภายนอกนะครับ คือขา WAN source นะครับ ให้เลือกเป็น all นะครับ destination เป็น all service เป็น all นะครับ เบื้องต้นนะครับ เปิด session นะครับเปิด log นะครับ กดโอเคนะครับ อันนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยถ้าเซตแบบนี้นะครับ client ต้องออกอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไป test อีกรอบหนึ่งนะครับนะทำไมถึงไม่ออกนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอืมเอ๊ก็ ping ออกปกตินะครับ อ๋อ ขอโทษที ผมลืมเซตนะครับ เว็บชิมนะครับ มันต้องเซต ดี เอช ซี พี ก่อนนะครับ อ่ะ นะครับ คลิกขวา config นะครับ เลือกไปที่ edit นะครับ เลือกไปที่ auto นะครับ โอเค กด save นะครับ เงี้ยได้แน่นอนนะครับ start เพราะว่าอีกขาหนึ่งมันออกได้ขานี้มันเมื่อกี้มันมันเราไม่ได้ตั้งให้มันได้รับ ดี เอช ซี พี นะครับ มันก็เลยไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เห็นไหมอ่ะ ออกได้แล้วนะครับโอเคนะครับ ออกได้นะครับ ก็นะฮะตัวนี้นะครับก็เป็นการสาธิตเบื้องต้นในการทำ policy ติดตั้งจนถึงทำ policy ออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะทำ policy เครื่องไหนออกอินเทอร์เน็ตได้ เครื่องไหนออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ รบกวนฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะฮะ ขอบคุณนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ